เดี๋ยวเราจะทำแบบฝึกหัดกันนะครับ แต่ว่าผมจะทวนนิดนึงเนาะ เดี๋ยว หลายส่วนนะฮะหลายส่วน จะ ไปเข้าใจอีกทีตอน ทำแบบฝึกหัด บางอย่างเนี่ย คุณเข้าใจนิดหน่อยทำแบบฝึกหัดแล้วมันจะเข้าใจมากขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้น การทำแบบฝึกหัดเป็นสิ่งที่สำคัญมากอย่างน้อย คุณได้กระทบ ตัวเองกับโจทย์นะจะได้รู้ว่าเข้าใจไม่เข้าใจนะฮะ ทีนี้ ระหว่างที่เดี๋ยวเราทำแบบฝึกหัดในห้องเนี่ยแหละนะฮะ กลับมาดูอีกทีหนึ่งนะฮะใครที่ดูผ่านๆเวลาเราพูดถึง definition อ่ะกลับมาอีกทีนะฮะวิชานี้เนี่ย วิชานี้นะฮะ อันนี้ทบทวนนิดนึงเนาะวิชานี้เนี่ยมันเป็นโอเค มันเป็นวิชาคณิตศาสตร์เนาะแน่นอนเราไม่ใช่นักคณิตศาสตร์ เราเป็นแค่ นักคอมพิวเตอร์ที่ใช้คณิตศาสตร์เนาะ แต่ว่า คุณก็ต้องเรียนมันเหมือนเรียนคณิตศาสตร์เวลาเห็น definition เนี่ย เวลาเห็น definition เนี่ยนะฮะ อย่าแบบมองผ่านๆอ่ะ มันชิบหายแน่ ถ้าคุณ definition คุณแบบไม่เข้าใจคุณก็จะมีปัญหาได้ นะเพราะฉะนั้น definition เป็นอะไรที่สำคัญมาก แล้วมันไม่ยาก แต่ถ้าคุณมองมันผ่าน คุณก็จะไม่เข้าใจพอคุณไม่เข้าใจปุ๊บ คุณก็ใช้มันไม่ได้เนาะโอเค เรามาดู definition นิดนึงเนาะ โอเคเราจะบอกว่า string เนี่ย นะฮะเป็น ลำดับของ symbol ที่มีความยาวจำกัดเนาะอันนี้คือนิยามของคุณใช่ป่ะแต่ว่าเราไม่ได้ใช้นิยามนั้นในการพิสูจน์สักเท่าไหร่ นะเราก็จะมีของสองอย่างแล้วก็คือ sigma ที่เป็น alphabet นะคือเป็นเซตของ symbol ทั้งหมดที่คุณใช้ใน string เสร็จแล้วเราก็จะนิยาม string แบบ recursive นะคือเราก็จะนิยามว่าคุณเป็น string เนี่ยก็มีสองแบบใช่ไหม แบบแรกคือคุณเป็น string ว่างเป็น epsilon นะอันที่สองคือ คุณเป็น string ที่อยู่ในรูปแบบนี้ก็คือ มีตัวอักษรตัวหนึ่ง ใช่ไหมมี symbol หนึ่งแล้วก็ต่อด้วย string x เมื่อ x เป็น string นะพอคุณนิยามแบบนี้ปั๊บ คุณก็จะได้ recursive definition ของ string ซึ่ง recursive definition เนี่ยมันทำให้คุณสามารถเอาไปใช้พิสูจน์อะไรต่างๆ ได้แบบ induction นะฮะประมาณนี้เนาะ นะเพราะฉะนั้นก็ อันนี้ก็ถือว่าทวนแล้วกันนะฮะ เสร็จแล้วlanguage ในความหมายของเรา language ก็คือเซตของ string ซึ่ง เราพยายามจะ ใช้ concept ของเซตของ string เนี่ยในการบอกโจทย์ในการคำนวณเนาะ เช่น คุณอยากจะคำนวณอะไร คุณก็นิยามเซตของ string ให้มันตรงกับ input ของปัญหาที่คุณอยากจะให้มันตอบใช่ เนาะอะไรบ้างเป็นสิ่งที่คุณต้องการ จะแยกแยะ จากของที่ไม่ใช่ เนาะ โลกเนี่ยประกอบไปด้วยของที่ใช่กับของที่ไม่ใช่ ของที่ใช่อยู่ใน string เออไม่ใช่ ของที่ใช่อยู่ในเซต ที่เราเรียกว่า language ถ้าเราสามารถ สร้างการคำนวณซึ่งเดี๋ยวมันสร้างได้หลายแบบ วันนี้จะมีหนึ่งแบบอย่างน้อย นะฮะสร้างการคำนวณที่สามารถแยกของที่ใช่ก็คือของ string ที่อยู่ในเซตกับ string ที่อยู่ในเซตได้ เราก็เรียกว่าไอการคำนวณที่เราสร้างเนี่ยเราก็คิดว่า มันตอบโจทย์เราก็คือสามารถทำงาน แยกแยะของที่อยู่ใน language กับของที่ไม่อยู่ใน language ได้ เนาะเพราะฉะนั้นคำว่า language เนี่ย concept ของ language เนี่ยไม่มีอะไรซับซ้อนมันคือเซตของ string ที่เราต้องการจะบอกว่า คือมันจะกลายเป็นโจทย์ของเราอ่ะมันเป็นสเปคใช่ไหมว่าอะไรใช่อะไรไม่ใช่ แค่นั้นเอง โอเคไหมฮะ อ่ะนะฮะ ทีนี้ เราจะมีวิธีการนิยามเซตของ string แบบหนึ่งครับ ก็คือตัวนี้ผมขอข้ามเลยเนาะทวนไป นะฮะ formal language ก็คือเซตของ string นะฮะ บน alphabet sigma บางตัวเนาะ บางอัน ทีนี้ เราจะพยายามอธิบาย language นะฮะ ด้วยเครื่องมือบางอย่าง โอเคไหมฮะ ทีนี้ ไอ้คำว่าอธิบายนี่มันเป็นยังไงเนาะก็คือ เราจะพยายามเขียน pattern ของ language นะ pattern ที่อธิบาย language คำว่า pattern ที่อธิบาย language เนี่ยมันคือ pattern ของ string ที่เราบอกว่ามันอยู่ใน language ของเราโอเคไหมฮะ คำว่า language เนี่ยจริงๆมันกว้างกว่านั้น มันเป็นเซตของ string อะไรก็ได้ใช่ไหม แต่ถ้าเรา อธิบาย language มันด้วยวิธีการแบบนี้ก็คือหนึ่งคือ language ที่เรามีอธิบายด้วยวิธีได้ก็คือหนึ่งคือ empty language ก็คือเซตว่าง อันที่สองคือ language ที่มี string หนึ่งอัน นะอันที่สาม ก็คือ language ที่สร้างผ่านทางการ union เนาะการ union แล้วก็ language ที่สร้างผ่านทางการ concat กัน แล้วก็ language ที่สร้างผ่านทางการ operator clean star นะคือ star สามอย่างนี้เนาะ ทวนนิดนึง ถ้าคุณมีเซต A กับ B union กันก็คงเข้าใจเนาะ ถ้าเรามี language A language B จับ union กัน language ที่ได้มันควรจะเป็นไง มันควรจะมี string แบบไหน ก็คือ string ใน A ก็ได้ หรือ B ก็ได้ใช่ไหมฮะ โอเค ทีนี้ถ้า concat กันก็คือ string ที่เกิดจากการเอา language สองอันมา concat กัน ก็คือจะเป็น string ที่ มีสองส่วน ส่วนหนึ่งมาจาก A อีกส่วนหนึ่งมาจาก B เอามาต่อกันนะฮะ ส่วนตัวที่ยุ่งสุดคือ star นะ star คือ เอา string ในเซตมาหลาย ๆ ตัวต่อกันเห็นไหมฮะ เอามาศูนย์ตัวก็ได้ เอามาศูนย์ตัวก็ได้ศูนย์ถ้ามาศูนย์ตัวก็คือได้ empty string เนาะ ซึ่งเรานิยาม มันได้แบบ เป็นแบบ recursive แบบนี้เนาะเราจะบอกว่า string เนี่ย W จะอยู่ใน A star ถ้า W เป็น empty นะหรือไม่ก็ W เนี่ยอยู่ในฟอร์ม x ต่อกับ y โดยที่ x เนี่ยเป็น string บางตัวใน A แล้วก็ y อยู่ใน A star นะก็จะต่อกันแบบเรียกตัวเองแบบนี้เนาะ อันนี้เราเรียกว่า A star นะหรือไอ้เครื่องหมาย star นี้ก็คือเรียกว่า clean star clean นี่ชื่อคนนะฮะอีกทีหนึ่งได้ แล้วจริงเรามีอันนี้ด้วยนะฮะ A บวก A บวกเนี่ย คือ A บวกต่างกับ A star ยังไง ถ้าเซต A ไม่มี empty string A บวกมี empty string ได้ไหมเอาใหม่ ถ้าเซต A ไม่มี empty string A star มี empty string ได้ไหม ได้ป่ะ ได้ by definition คือ A star ตัวแรกที่อยู่ใน A star คือ empty ใช่ไหมเอามาศูนย์ตัวศูนย์ตัวก็คือไม่มีเลยก็คือได้ empty string ใช่ป่ะ แต่ A บวกมี empty string ได้ไหมถ้า A ไม่มี empty string ไม่ได้ เพราะว่า แม่งต้องเอา A มาแล้วตัวหนึ่งใช่ป่ะเพราะใน A บวกเนี่ย A star นี่คือเอามาต่อกันศูนย์ตัว ขึ้นไป A บวกต้องต่อกัน หนึ่งตัวเนาะ แล้ว A ต่อกับ A อ่ะ เป็นไง อันนี้เป็นยังไงครับ นึกออกไหม อันนี้เป็น string เอา string จากเซต A มาสองตัวต่อกันเนาะ ถ้าอย่างเงี้ย สามตัว อันเนี้ย สี่ตัวเนาะ ตอนนี้ออกแล้ว ส่วน A star มันคือศูนย์ตัวสองตัวศูนย์ตัวหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวไปเรื่อยๆประมาณนี้นะฮะ อ่ะโอเค น่าจะพอ get บ้างไม่มากก็น้อยนิดหนึ่งอย่างนี้อ่ะโอเคนี่ก็เป็นตัวอย่าง A star เนาะ โอเค ทีนี้เราก็เลยนิยามว่า ภาษานะเราจะเรียกภาษาว่า regular นี่สำคัญครับ นิยามหลักของเรา ในครึ่งหลังนี้นะฮะ จะได้ยินคำว่าภาษาแบบ regular บ่อยมากถึงมากที่สุด เรียนไปอีกเป็นสัปดาห์นะครับ เพราะฉะนั้นฟังนิดหนึ่งเนาะเราจะบอกว่าภาษาเนี่ยเป็น regular นะฮะ ถ้า เนาะสังเกตว่านี่เป็น definition แบบอะไรครับ นิยามแบบ recursive เนาะทำไมเป็น recursive เพราะว่า คุณจะเป็น regular ถ้าเป็น union ของ regular language สองอันใช่ไหมก็เป็นมีความเป็น นี่ตัวเองละ concatenation ของ regular แล้วก็ star ของ regular ถ้าคุณ นิยามภาษาผ่านทางอย่างนี้นะ เราจะเรียกภาษานี้เป็นภาษา regular เนาะ ตัวอย่างภาษา regular ก็คือเท่าที่ผม list มานะฮะอันนี้เป็น regular บน sigma เท่ากับ อักษรเล็กพิมพ์เล็กนะฮะ ส่วนนี้เป็น regular sigma เป็น0 0 1ประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้ แล้วคุณก็สามารถสร้างมันแบบซับซ้อนได้เนาะเป็นอะไรที่มันยุบยับยุบยับยุบยับแบบนี้นะฮะ ซึ่งยุบยับยุบยับแบบนี้เนี่ยมันสามารถเขียนที่อยู่ในรูปของexpression tree ได้แบบนี้นะฮะ expression tree นี้คืออะไรเนาะ มาดูรูปนี้ก่อนเนาะ อันนี้สำคัญนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะงง คือปกติเรามี อันนี้เนาะมันจะมีค่าเท่าไหร่ ถ้าคนในเน็ตแม่งเถียงกันเขาก็จะเถียงกันว่ามันจะคูณก่อนคูณหลังใช่ไหมประมาณนี้เนาะ ซึ่งถ้าเรา ซึ่งมันก็ทำได้สองแบบนะคุณจะคูณก่อนใช่ไหม ไอการบอกว่าทำแบบไหนก่อนแบบไหนหลังเราก็คือเขียนเป็น expression tree แบบนี้เนาะ อาจจะเคยเห็นอะไรแบบนี้นะอันนี้คือ คูณกันก่อนใช่ไหมมันเป็นต้นไม้ใช่ไหมฮะคูณกันก่อนแล้วก็ บวกกันทีหลังเนาะหรือถ้าเกิดคุณเป็นพวกประสาทแดกคุณก็จะแบบ ผมอยากบวกก่อนนะ อันนี้ก็ได้ ก็คงจะได้ค่าไม่ตรงกันเนาะ ทำได้สองแบบ ทีนี้ถ้าเกิดเราไม่ได้ตกลงกันมาก่อนว่าจะบวกก่อนคูณคูณก่อนบวกมันก็เป็นอันไหนก็ได้เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นเวลาคนทะเลาะกันอ่ะถามว่าทะเลาะกันได้ไหมก็ได้ถ้าไม่ตกลงกันก่อนว่าจะทำบวกก่อนคูณหรือทำคูณก่อนบวกใช่ป่ะ แต่ว่าโดยมากเราก็ทำคูณก่อนบวกนั่นก็ โอเคแต่ถ้าใครบอกว่าฉันจะตีความโดยบวกก่อนคูณ ไม่ใช่ ทำบวกก่อนคูณนะ ก็ได้ก็ให้เขาไปเป็นจอมจักรวาลคณิตศาสตร์ของเขาเองนะก็ได้โอเคไหมฮะ ทีนี้อันเนี้ยเขาเรียกว่ามันเป็น tree เนาะเป็น tree ได้ไงวะมันเหมือนต้นไม้ว่ามันงอกกลับข้างคุณเรียน binary tree มาแล้วเนาะเรียนยัง เรียนถึงยัง เรียน linked list เดี๋ยวสักพักจะเรียน binary tree ก็อันนี้ครับเป็นต้นไม้ต้นไม้ก็จะโตจากบนลงล่างแค่นั้นเองอันนี้เป็นรากคือหมายถึงว่า ต้นไม้ก็จะแบบหน้าตาแบบนี้ครับ แต่เดี๋ยวเราจะได้ดูนิยามที่มันชัดเจนมากขึ้นเนาะแต่ว่าไอเดียเป็นประมาณนี้ เป็นต้นไม้กลับหัวคือนะครับคน computer science แม่งโรคจิต นะโอเคทีนี้ถ้าคุณมีประโยคยาวสัตว์หมาอย่างนี้เนาะ ถามว่ามันเป็นภาษามันนิยามภาษาหรือเปล่า ประโยคนี้มันนิยามภาษาก่อนอย่างแรกนิยามหรือเปล่า สังเกตว่าภาษาคืออะไรครับ เซตของ string ใช่ป่ะเซตของ string อันนี้มันของที่ได้นี่เป็นเซตของ string ป่ะไอ้ก้อนเนี้ยตีความออกมาทั้งหมดเป็นเซตของ string ป่ะ เป็นใช่ไหมเพราะว่าเรานิยามแล้วนี่ว่า star คืออะไร union คืออะไร union ก็เป็นเซตอันนี้ก็เป็นเซตของ string ใช่ไหมเซตของ string ที่มีตัวเดียว0 1 1อะไรศูนย์อะไรเนี่ย concat กันก็เป็นเซตของ string มันไอ้ก้อนนี้เป็นเซตของ string เพราะฉะนั้นมันเป็น language แน่ๆแต่มันเป็น language แบบไหน มันเป็น language แบบ regular เพราะว่า by definition ของเรา language จะเป็น regular ถ้ามันถูกนิยามผ่านทางกระบวนการแบบนี้ก็คือหนึ่งคือผ่านทางการที่มันเป็น empty หรือเป็น เซตที่มีหนึ่ง string หรือไม่ก็เป็น union ของ regular concat ของ regular หรือ clean ของ regular เพราะฉะนั้นถ้าเรามาตีความไอ้ก้อนนี้ว่ามันเป็น regular หรือเปล่าเนี่ยเราก็ต้อง ย้อนกลับไปที่ definition ของเรานะว่า ภาษาจะเป็น regular ถ้าอะไรใช่ไหมใช่ไหม นี่ถ้าเรามาคลี่ไอ้ก้อนยักษ์นี้เนาะเราจะเห็นว่า ถ้าที่เลเวลบนสุดอ่ะมันจะมีสองก้อนเนาะก้อนหนึ่งคืออันนี้ ผมขอลากให้คุณดูด้วยก้อนหนึ่งคืออันนี้เนาะ นี่เนาะแล้วอีกก้อนหนึ่งคือนี้ ถ้าผมลากไม่ผิดนะ แล้วมันเชื่อมกันด้วยอะไรครับ สองก้อนนี้เชื่อมกันด้วยอะไรครับ concat ใช่ป่ะเพราะฉะนั้น concat สองของสองก้อนเนี้ย จะทำให้คุณได้ภาษาที่เป็น regular ถ้าอะไรครับ กลับไปที่ definition เรา ภาษาที่เป็น regular ถ้ามันเป็น concat ของ regular language สองอันใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นถ้าข้างหน้านี้เป็น regular ข้างหลังนี้เป็น regular concat กันก็เป็น regular ไปด้วยตามนิยามของเราเนาะ ทีนี้มันเป็น regular อย่างเราก็ต้องมาดูว่าไอ้ก้อนหน้าเป็น regular ไหมก้อนหลังเป็น regular ไหม เราก็มาส่องดูครับไอ้ก้อนหลังมันเกิดจากอะไรดูดิก้อนหลัง มันก็คือ concat กันของอันนี้กับไอ้ก้อนนี้ใช่ป่ะ ใช่ไหม ก้อนนี้เป็น regular ป่ะ เป็นเซตที่มี string หนึ่งอันใช่ไหม เป็น regular ไหมครับ เป็นไหมกลับมาดู definition เรา ก้อนนี้เป็น regular เพราะฉะนั้นไอ้สีเขียวเป็น regular ถ้าสองก้อนเป็น regular แต่ว่าไอ้ก้อนนี้เรายังไม่รู้เป็น regular ก่อนเนาะเราก็มาส่องต่อไอ้ก้อนนี้มันเกิดจาก concat กันของสองก้อนนี้เนาะอันนี้เป็น regular ป่ะ นี่เป็นป่ะเป็นอันนี้เป็นป่ะ เป็น concat กันก็เลยเป็น regular ไปด้วยใช่ป่ะ เห็นไหมฮะถ้าผมไม่ได้สร้างผมมองอย่างนี้เนาะเรามีหนึ่ง แล้วก็มีศูนย์ กับศูนย์ใช่ป่ะ ศูนย์กับศูนย์เนี่ยมา concat กันใช่ไหม แปลว่าอันนี้เป็น regular อันนี้เป็น regular concat กันก็เป็น regular ไปด้วยใช่ป่ะ เสร็จแล้วคุณมา concat กันหนึ่งใช่ไหม อันนี้เป็น regular ไหมเป็นก้อนนี้เป็น regular ไหมเป็นก็ concat กันก็ได้ของนี้ นี่คือข้างหลังเห็นไหมฮะข้างหน้าล่ะเป็น regular ไหม ซึ่งจริงถ้าเราดูผ่านๆมันคงเป็นแหละว่ามีแค่ union concat แล้วก็ star ใช่ป่ะ แต่เดี๋ยวผมจะคลี่ให้มันชัดเจนมากขึ้นเนาะจะคลี่ไหวไหมเนี่ยแม่งโคตรเถื่อน อันนี้มันก็คือ union กันของ ขอใช้เวลานิดนึงนะฮะ union กันของไอ้ก้อนนี้นะใช่ป่ะ กับก้อนนี้ เนาะซึ่งแต่ละก้อนมันก็จะหาเหี่ยวอะไรของมันนะฮะ เพราะฉะนั้นเราดูเนี่ยมันจะเป็นรูปประมาณนี้เนาะเป็น concat กันของอะไรไม่รู้ของ ก้อนนี้ข้างหลังเนาะกับก้อนข้างหน้าซึ่ง เป็น union กัน ของไอ้ข้างหน้าข้างหลังไอ้ข้างหลังนี่ก็คือ เป็นอะไรใช่ไหม ก็คือเป็น concat กัน ของ 0 0ใช่ไหมกับอะไร อันนี้หนึ่ง star ใช่ป่ะก็คือ star ของ หนึ่ง เพราะฉะนั้นไอ้ครึ่งหลังนี่เป็น regular ป่ะ กลับมาดูเนาะ อันนี้ regular ไหม regular regular star regular เป็น regular concat ของ regular ก็เป็น regular เพราะฉะนั้นไอ้นี่เป็น regular ยังก็อยู่ที่ข้างหน้าแล้วว่าใช่ไหมใช่ไหม ข้างหน้าก็เป็นครับชีวิตเราก็บัดซบต้องไล่ดูนิดนึงครับมันก็เป็น union กัน ของ 0 1นะ อันนี้ก็เป็นconcat กันของหนึ่ง ของ union กัน ของ 0 1 0 แบบนี้นะซึ่งถ้าคุณไล่ดูอ๋อก็เป็น regular หมดคุณก็ได้ว่าทั้งก้อนเนี้เป็นภาษาที่เป็น regular เห็นไหมฮะ ทีนี้ ประโยคใหญ่ยักษ์เนี่ยเป็น regular language เพราะว่าแต่ละส่วนเป็น regular แล้วมันก็สร้างกันขึ้นมาแบบนี้เนาะ โอเคแต่ว่ามนุษย์มนาเขาก็จะไม่เขียนกันแบบนี้ครับเพราะมันยาว เนาะเขาก็จะเขียนกันแบบเวอร์ชันสั้น แต่ว่า เวลาคุณทำความเข้าใจ regular language เนี่ยคุณสามารถกลับไปมองให้มันกลายเป็นต้นไม้แบบนี้ได้เสมอ เนาะคุณก็บอกว่า regular language เนี่ย มันมีอยู่5แบบแบบแรกคือ เป็น empty set ใช่ป่ะ empty set แบบ2คือเป็นเซตที่มี string 1อัน แบบ3คือ เป็น union ของ regular แบบ4คือเป็น concat ของ regular แบบ5คือเป็น star ของ regular เห็นไหมฮะ ทีนี้แต่ละส่วนเนี่ย ทั้งก้อนเนี่ยเราเรียก expression นะฮะนิพจน์ regular expression ทั้งก้อนนี้ก็เป็น expression ไอ้ก้อนข้างใน นะฮะอย่างเช่นก้อนนี้เนาะก้อนเหลืองนี้เนาะ ก็เป็น regular expression ครับเพราะว่า มันก็สร้างมาจาก operation ที่เรามีเนาะ คือก้อนเหลืองคือไอ้ก้อนนี้เนาะ เราก็จะมองว่ามันเป็นบางทีเราจะเรียกว่า sub expression ก็คือ expression ย่อย เวลาเราทำ induction เดี๋ยวจะมีการทำ induction บน regular expression ก็คือเอา regular เราจะพิสูจน์ความจริงอะไรบางอย่างเกี่ยวกับ regular expression เราก็จะพิสูจน์ by induction เหมือนเดิมเลย เวลาเราพิสูจน์ induction บน string ใช่ป่ะ เราก็ต้องบอกว่า string มี2แบบใช่ไหมฮะแบบแรกคือเป็น empty string epsilon อันที่2คือเป็น string ที่อยู่ในรูปแบบของ symbol หนึ่งอันต่อด้วย string ใช่ป่ะแล้วคุณก็ induction ไปแล้วคุณ assume ว่าทุกๆ string ที่มันสั้นกว่า string ที่คุณสนใจเนี่ยproperty ที่คุณต้องการพิสูจน์เนี่ยมันจริงสำหรับทุกๆ string มันสั้นกว่าใช่ไหม ใน regular expression เนี่ยเราจะพิสูจน์สไตล์เดียวกัน แต่เราจะบอกว่าเราพิจารณา regular expression ใดๆเราจะพิสูจน์ความจริงของมันเนาะเราจะ assume ว่า ทุกๆ sub expression ของมันเนี่ยสิ่งที่เราต้องการพิสูจน์เนี่ยมันจริง แล้วเราก็ทำ induction บนนั้นเนาะ แปลว่าอะไรแปลว่าเราจะบอกว่าสมมุติว่าเราอยากจะบอกประโยคนี้จริงเนี่ย เราจะ assume ว่าประโยคย่อยทั้งหมดของมันเนี่ยคุณสมบัติที่เราต้องการเนี่ยมันก็จริงด้วยมันก็จะเป็นอะไรที่เราใช้พิสูจน์ได้ เดี๋ยวได้ดูตัวอย่างต่อไปเนาะเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจ concept ของคำว่า sub expression นิดหนึ่งนะฮะ ซึ่งในคำว่า sub expression เนี่ยคือเราจะพิสูจน์ by induction เราต้องพิสูจน์ย้อนจากการสร้างมันเนาะคือ definition เนี่ยมันบอกว่าเราจะสร้าง regular expression ยังไงเนาะ มันก็จะเอาไปใช้พิสูจน์ด้วยว่าเราจะพิสูจน์ยังไง by induction ก็คือเราพิสูจน์ย้อนตามวิธีที่มันสร้าง คุณสร้างมาได้แบบ pattern เนี่ยสร้างได้5แบบ เราพิสูจน์ว่าวิธีการสร้าง5แบบเนี่ยมันทำให้เราสิ่งที่เราต้องการเนี่ยมันยังจริงอยู่ภายใต้การสร้าง5แบบนี้ เหมือน string ครับ เราสร้างได้2แบบเนาะเป็น empty string หรือไม่ก็เอา symbol มาต่อ string ถ้าในการสร้างทั้งสองแบบเนี้ยสิ่งต้องการพิสูจน์มันจริงอยู่ มันก็จะจริงต่อไปถ้า เราพิสูจน์ได้จากกรณีย่อยแบบนั้นนะฮะโอเคอ่ะโอเค ทีนี้ เรามักจะเขียนแบบคนขี้เกียจครับคือถ้าเขียนอย่างนี้แม่งโคตรยาวใช่ไหม เราก็อันแรกคือวงเล็บอะไรถ้าไม่งงก็เอาออกซะ ใช้บวกแทน union เพราะว่าบวกแม่งเขียนง่ายกว่านะฮะเอาจุดทิ้ง ก็ต่อไปเลยนะฮะ แล้วก็ มีลำดับความสำคัญ อันนี้เราตกลงกันก่อนเลยเนาะไม่ต้องไปเถียงกันว่าแบบ เจอเพื่อนเขียน001 star 00ไปเถียงกัน อันนี้ มันจะ star 1อย่างเดียวหรือ star 01หรือ star 001อย่างนี้ครับถ้าเถียงผมเจอคุณเถียงกันแบบนี้นะครับ ผมจะเอาไอ้เหี้ยเนี่ยไปฟาดกระบาลครับ เพราะเราตกลงกันแล้วตรงนี้ครับ เพราะฉะนั้นเจอ star ชนะทุกอย่าง เจอ0บวก1 star อย่างเงี้ยครับ อย่าไปแบบกูจะบวกก่อน ผมจะบวกก่อนจารย์ผมอยากบวกก่อน โอเคไหมครับ มันมีสิ่งที่ชื่อว่าวงเล็บ โอเคไหมครับ ถ้าเจอคนเถียงกันในอินเทอร์เน็ตนะครับ ไปโพสเครื่องหมายวงเล็บให้มันครับ มึงไปเรียนรู้จักเครื่องหมายวงเล็บจะได้ไม่ต้องเถียงกัน star ก่อนตามด้วยจุด ตามด้วยบวกนะฮะ ทีนี้บวกกับจุดเนี่ยมัน associative แปลว่าอะไร แปลว่า คุณเขียนอย่างนี้ได้นะครับ เขียนอย่างนี้เนี่ย คุณก็อาจจะเถียงกับเพื่อนว่าเอ้ยตกลงกูจะ อันนี้ก่อน หรือ อันนี้ก่อน อันไหนก่อนครับ อันนี้เถียงกันได้ครับ เถียงกันเลยครับ เถียงเข้าไปครับ ผลแม่งเท่ากันครับ มัน associative ครับ มีคุณสมบัติการจัดหมู่นะครับบวกครับ แต่อันนี้ต้องเถียงกันนะครับ อย่างเช่น อันนี้ต้องเถียงกันไหมเถียงกันมึงมาอ่านบรรทัดแรก นี่ อันนี้ก่อน ตามด้วยอันนี้ ตามด้วยอันนี้ อันนี้มันต่ำชั้นสุด เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเถียงกัน ถ้าอยากจะเอา A บวก B ก่อนก็ใส่วงเล็บให้ผมครับ แค่นี้เอง ถ้าอย่างนี้ก็ไม่ต้องใส่จุดก็ได้นะครับ ไม่งง ตรงนี้ไม่ใส่จุดก็ไม่เป็นไรนะฮะโอเคนะ โอเค อ่ะ เราเห็นตัวอย่างไปบางส่วนแล้วเนาะ regular expression เนี่ยใน ถ้าใครเขียนโปรแกรม regular expression มีใช้ในการเขียนโปรแกรมแบบหลากหลาย เดี๋ยวนะผมจะเอาให้ดูนิดนึง เนี่ย Python ก็มี regex นะครับ Assembly มีป่าวะ คงไม่มีครับโรคจิตเกินครับ C++ ก็มี regular expression คือใครใครก็มีครับ ที่เป็นภาษาที่มนุษย์มนาเขียนกันนะครับ ถามว่ามันเหมือนที่เราทำไหมนะฮะที่เราเรียนไหม มันทรงพลังกว่านิดหน่อยฮะแต่คอนเซ็ปต์คล้ายๆกันนะฮะมันจะแบบสั่งของที่สั่งได้มีบวกมี star